สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคลียร์จะแกงเขียวหวานแฟงแก่นะคะ ใส่ลูกชิ้นสาหร่ายค่ะ สาหร่ายทะเลค่ะ ก็มีนะคะ แฟงแก่ค่ะ ลูกชิ้นปลาสาหร่ายทะเลนะคะทำเองค่ะ พริกแกงเขียวหวานนะคะพริกแกงเผ็ดแล้วก็กระเทียมใบมะกรูดค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะผงรสดีค่ะผงนัวและผงชูรส กะทิค่ะ แกงเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ แกงในกระทะ น้ำมันลงไป1ช้อนแกง เพื่อผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะ พริกแกงเขียวหวาน2ทัพพี พริกแกงเผ็ด1ทัพพี กระเทียม1หัว ใบมะกรูด5ใบค่ะ น้ำกะทินะคะ ครึ่งลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลย แฟงแก่ค่ะ ครึ่งลูก ลูกชิ้นปลาสาหร่ายทะเล ทำเองนะคะ ครึ่งกิโล เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ด้วย น้ำปลา1ช้อนแกง น้ำมันหอย1ช้อนแกงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาล2ช้อนแกง ผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ รสดีครึ่งช้อนกาแฟค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง20เม็ด แล้วก็ใบโหระพานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานแฟงแก่ ลูกชิ้นปลาสาหร่ายทะเลค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ กินกับขนมจีนนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ